มาทำความรู้จักกับปลาบินกันเถอะ สัตว์ทะเลจำพวกปลาจะมีปลาอยู่ชนิดหนึ่งที่สามารถบินได้เหมือนเครื่องร่อน เรียกกันว่าปลาบิน แต่มันบินไม่ได้เหมือนนก ถึงแม้มันจะมีครีบคล้ายๆปีกก็เถอะ ปลาชนิดนี้สามารถว่ายน้ำได้เร็วถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนผิวน้ำ เมื่อมันจะเริ่มบินในอากาศมันจะกางครีบออก แต่เมื่อมันจะพุ่งลงน้ำมันจะหุบครีบกลับเข้าลำตัวตามเดิม เพื่อไม่ให้เกะกะเวลาว่ายในน้ำ ปลาบินโดยทั่วไปเป็นชนิดมีปีกสองปีก พบมากในทะเลเขตร้อน มีลำตัวยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร มักอาศัยอยู่ตามชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย ความสามารถพิเศษของปลาชนิดนี้คือ มันสามารถบินได้เร็วขึ้นในบางครั้งที่กระทบคลื่น และสามารถร่อนในอากาศค่อนข้างสูง และนานกว่าครึ่งนาที อย่าลืม ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ